สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ พิกัดอยู่โง่นขามครับ อยู่บนเขา มาดูบรรยากาศ โรงเรียนโง่นขาม ตำบลหนามแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่นะครับพี่น้อง กับบรรยากาศดีๆครับ บรรยากาศดีๆ โอ้ยนะ ลมพัดวอยๆ ลมพัด ลมพัดดี ลมพัดชัดเจน มีแต่ป่าเขาลำเนาไพร กับบรรยากาศ โอ้ นี่นะครับพี่น้อง อยู่ถึงเขา ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ อยู่ เกือบติดกับแม่น้ำโขงแหละครับ เป็น โรงเรียนที่อยู่ เป็นหมู่บ้านที่อยู่รอบนอก ชุมชนใหญ่สังคมเมืองอยู่พอสมควรแหละครับ นี่ อันนี้ก็คือบริเวณโรงเรียน ที่เพิ่นจัด เศรษฐกิจพอเพียงการเลี้ยงสัตว์ ในรายการต่างๆ ครับ นี่คือโรงเรียนบ้านโง่นขามครับพี่น้อง โรงเรียนบ้านโหง่นขาม ตำบลหนามแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ กว่าจะขึ้นมาได้ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรแหละครับพี่น้อง ถนนหนทางก็ไม่ค่อยสะดวก เพราะว่าต้องขึ้นเขา ขึ้นเขาลำเนาไพร ไล่ตามบรรยากาศ นี่ บนเขา อันนี้ก็คือบริเวณที่เป็นโรงเรียน โรงเรียนของเรา มาจัดกิจกรรมให้กับน้องๆ ครับ คิดว่ามื้อนี้อากาศหนาวพอสมควรแหละครับพี่น้อง วันนี้อากาศคงหนาว อากาศคงหนาว ครับ บรรยากาศดีแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศดี บรรยากาศสดชื่น ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ ที่ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับ เข้ามาบรรยากาศ กับบรรยากาศดีๆนะครับ บรรยากาศดีๆ อันนี้ก็มี เยาวชนนะครับ จัดค่ายอาสา ไปไหนครับ ไปไส
หาดูของเผื่อมันมีใครหลงเหลือไหมครับ
ไปย่างตลาดบ่ หรือว่าเบิ่งของบ่
อ้าวมีตลาดด้วยเหรอ
ย่างเบิ่งของ สวัสดีครับคนสวย
สวัสดีค่ะสุดหล่อ มาเถอะกระเป๋าหนูหาย
จะไปไหนขา หัวยาวางสัน
หัวอีหลี
กระเป๋าสีอะไร
สีแดงค่ะ เป็นแบบสะพายข้าง
บ่แม่นต้นสีแดงที่เฮาที่เฮาแนมไปจะเห็นตุ๊กตากับสีแดงไม่ใช่ใช่ไหมรถคันสองเอาขึ้นคันอะไร
หนูไม่รู้ ไม่รู้ว่าใครเอาขึ้นคันไหน ไม่รู้ว่า มาให้เอาขึ้นคันไหนให้หนู
สีแดง มันมีอย่างแน่นี่ฮะชุดนอน
มีของขวัญแล้วก็ น่าจะมีเสื้อแขนยาวหนูด้วย มีสองอย่าง
คิดว่าบ่หล่นเนาะ ยังไงก็ไม่หล่น
เดี๋ยวเดินเดินดูไหมครับ เขามีตลาดน้ำมันด้วย
เพราะว่า เดินไปในบ้านบ่
เฮ้ยเดินไปทำไมยังหาของอยู่
บ่
เดี๋ยวหาของก่อน
ของอะไรที่ไหน
หากระเป๋าไอ้ก่อน
เออหาของบ่เออ
เอา กระเป๋าหนูนี่ บนข้างบนมีไหมอ่ะ
มันมีเบิดแล้ว
บ่แล้วไปเบิงไปเบิงไปหาเบิง
เข้าไปอย่างกันเนี่ย
เป็นไงครับวันนี้การเดินทาง
โอ้
โห
การเตรียมกิจกรรมต่างๆมันมีแต่สิ่งที่
สนุกมากเลยค่ะ
ต้องตามให้ทันเหตุการณ์เนาะ
อืม ใช่ค่ะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ครับ นี่แหละครับนี่คือทีม จิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เราดาตัวซีอ่ะ เอฟ ซี ครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยครับบ๊ายบายครับอ่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ครับขอบคุณและสวัสดีครับ